ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดครับ ข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ากลุ่มแนวทางตัวเลขของหมอแมนนะครับวันนี้ท่านสามารถเข้ากลุ่มได้ฟรีนะครับโดยที่แอดไลน์มาที่ไลน์นี้แล้วก็แจ้งว่าขอเข้ากลุ่มฟรีเดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้ท่านสมัครเข้ากลุ่มนะครับและสำหรับใครที่อาจจะไม่สะดวกในการสมัครโน่นนี่นั่นนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งได้ครับชื่อว่ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยกลุ่มนี้จะมีค่าใช้จ่ายห้าร้อยห้าสิบห้าบาทครับโอนตาม คิว อาร์ Code นี้แล้วแอดไลน์มาส่งสลิปมาให้หมอแมนนะครับแล้วหมอแมนจะส่งคำเชิญเข้ากลุ่มให้นะครับและไม่ว่าท่านจะเข้ากลุ่มไหนก็จะได้รับสิทธิประโยชน์แบบเดียวกันทุกประการเลยครับแล้วพบกันในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับก็อยู่ผมอาจารย์สิทธพัฒน์หรือว่าหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับกับวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชคครับประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับก็เป็นคลิปเลขเด่นนะครับคลิปแรกของซีรีส์ในงวดนี้นะฮะก็คืองวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนั่นเองนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเลขยามนำโชคในงวดที่แล้วนะครับหมอแมนให้ไปนะครับในงวดที่แล้วอ่ะทวนความจำกันสักนิดนึงนะครับในงวดที่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยหมอแมนให้ไปสามห้าหนึ่ง นะครับอันนั้นคือชุดหลักนะครับสามห้าหนึ่งแล้วก็มีชุดแผงนะครับก็คือแปดสองเจ็ดนะครับว่าสามแผงเป็นแปด ห้าแผงเป็นสอง หนึ่งแผงเป็นเจ็ดนะครับและหมอแมนย้ำนะครับว่าเอออย่าลืมนะฮะเลขแผงด้วยนะครับเพราะว่า ในช่วงที่ยามนะที่สลากออกในงวดที่แล้วเนี่ยไปตกอยู่ที่ยามครุหรือยามครูเนี่ยแต่เป็นยามครุตัวกลาง ซึ่งถ้าเกิดว่า ยามดีของยามครุเนี่ยยามพฤหัสเนี่ยก็คือยาม พฤหัสตัวต้นนะครับก็คือประมาณสักบ่ายสามถึงบ่ายสามครึ่ง นะนั่นคือยามดีถ้า สลากไปออกตรงกับยามดีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะออกตัวเลขที่ตรงกับยามนั้นคือเลขห้า แต่ถ้ากรณีที่สลากไปออกในตัวเลขที่ ไม่ตรงกับยามดีนะครับในกรณีที่ผ่านมาคือเป็นยามตัว เขาเรียกว่ายามตัวกลางยามตัวกลางของยามพฤหัสบดีเนี่ย ไม่ใช่ยามดีนะครับมีสิทธิ์ที่จะออกเป็นเลขแผง ก็คือห้าอาจจะไม่มาอาจจะมาเป็นเลขแผงของเขาก็คือสองนะครับปรากฏว่ามาเลขสองจริงๆนะครับมาสองหนึ่งนะสองหนึ่งนะครับจริงๆก็ถือว่าเลขยามนำโชคก็เข้านะครับ เป็นการเข้าแบบไขว้กันนะมีเลขแผงก็คือเลขสองเข้าแล้วก็มีเลขหนึ่งก็คือเลขดาวย้ายนะครับที่หมอแมนเลือกนะเป็นดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายจากตำแหน่งราชาโชคนะเข้าสู่ตำแหน่งมหาจักรแต่วันนั้นถ้าใครจำกันได้ดาวย้ายเนี่ยย้ายหลังสลากออกนะย้ายตอนสามทุ่มใช่ไหมอ่าทุกอย่างมันมีข้อยกเว้นหมด ตามหลักของเลขยามนำโชคนี้นะฮะก็จะต้องเอาดาวที่ย้ายก่อนสลากออกนะครับแต่ในกรณีที่ผ่านมานะครับไม่มีดาวด้วยคือมีดาวที่ย้ายก่อนนะครับคือดาวอังคารแต่ว่าไปชนกับ เลขวันก็คือเลขอังคารเลขสามหมอแมนก็เลยเลือกมาเลขสามแค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่าไม่ชอบเลขเบิ้ลเนาะ นะครับก็เข้าไปในส่วนของสองหนึ่ง นะฮะ ในรอบนี้ครับนะสลากกินแบ่งรัฐบาลครับออกตรงกับวันพฤหัสบดีนะหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดครับวันนั้นตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับเพราะนั้นตั้งเลขห้าไว้ก่อนเลยนะ เหมือนกับคราวที่แล้ว ถ้าท่านจะแผลงครับ แผลงเป็นสองนะฮะห้าแผลงเป็นสองครับนะนี่คือดาวคู่ธาตุดินนะครับ แผลงตามหลักการคู่ธาตุนะครับเป็นหลักการของหมอแมนเองนะอ่าต้องบอกอย่างนี้นะครับเป็นหลักการของหมอแมนเองนะครับ พินิจพิเคราะห์แล้วนะครับสังเกตแล้วนะครับว่าการแผลงเนี่ยคู่ตัวเลขที่แผลงกันเป็นเลขคู่ธาตุกันหมดเลยเป็นดาวคู่ธาตุกันหมดนะครับ ในยามที่สลากออกนะครับปรากฏว่าไปออกยามนะ เสารีนะหรือว่าโสโรก็คือยามเสาร์นั่นเองนะฮะนะประมาณสักอ่ะสิบหกนาฬิกาโดยประมาณโดยประมาณต้องบอกอย่างนี้นะฮะ ออกยามเสาร์เนี่ยยามเสาร์มีด้วยกันสามยามก็คือยามต้นยามกลางยามปลาย ยามเสาร์ที่ดีนะครับประกอบไปด้วยยามเสาร์ตัวกลางและยามเสาร์ตัวปลาย <coughs> นะครับยามเสาร์ตัวกลางเนี่ยครองเวลาตั้งแต่ประมาณบ่ายสามครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ เพราะนั้นสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยนะครับ ตามตำแหน่งที่ที่เน้นๆหน่อยตำแหน่งที่เราเราเป็นที่นิยมกันนะครับ ก็จะออกช่วงประมาณเกือบเกือบสี่โมงเย็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นยังอยู่ในช่วงเสาตัวกลางคาบเกี่ยวไปเสาตัวปลายด้วยนะฮะถือว่าเป็นยามดีทั้งคู่นะต้องบอกงี้นะครับพระเสาตัวกลางก็บอกว่า ตากับหลานปางเที่ยวในวารีจึงขุดเอาปูในรูเปรมปรีได้ทองมากมีที่ในรูปู ภาษาโหรเขาเรียกกระชับสั้นๆว่าเป็นยามขุดปูได้ทองนะฮะเป็นยามขุดปูได้ทองเพราะฉะนั้นเป็นยามดียามมงคล ขุดปูได้ทองเนี่ยหมายถึงว่า เรา ขุดลงไปเรารู้แล้วว่าจะต้องเจออะไรเราเสี่ยงโชคไปนะแต่สิ่งที่เจอเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เหนือความคาดหมายนะได้สิ่งที่มันมีมูลค่ามากกว่าสิ่งที่เราคิดนะฮะเห็นไหมแต่ต้องเป็นไงต้องลงทุนขุดไปก่อน <laughs> ต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนนะเหน็ดเหนื่อยก่อนต้องลงทุนก่อนนะนะลงทุนเยอะหน่อย <laughs> ลงแรงหน่อยอะไรอย่างนี้นะยามยามเสาเสาเนี่ยแปลว่าอุตสาหะนะครับความวิริยะอุตสาหะด้วยนั้นแต่ในขณะเดียวกันเสาก็แปลว่าโชคลาภใหญ่นะครับ ดาวเสาร์คนจะกลัวแต่ว่าหมอแมนจะบอกแง่มุมของดาวเสาร์นิดนึงว่า ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ ความสำเร็จเนี่ยจะต้องแลกมาด้วยความวิริยะอุตสาหะความอดทนความเหน็ดเหนื่อยความเครียดนะ ถ้าเกิดทนได้เห็นไหมถ้าเกิดทนได้หรือสามารถ ทำภารกิจผ่านไปได้แล้วสิ่งที่สำเร็จจะรออยู่นะนี่คือ nature เลยนะคือธรรมชาติของดาวเสาร์เป็นแบบนี้นะครับ ในโหราศาสตร์นะครับเพราะนั้นนี่คือยามดีนะครับ แล้ว กฎข้อหนึ่งฮะถ้าเกิด สลากออกตรงกับยามดียามมงคลมีสิทธิ์ที่เลขของยามนั้นจะออกมาตรงๆนั่นก็คือเลขเจ็ดฮะดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับถ้าท่านจะแผลงอย่าลืมแผลงเป็นเลขหนึ่งนะเลขหนึ่งคือดาวอาทิตย์เป็นคู่ธาตุไฟของเลขเจ็ดนะครับนะเจ็ดแผลงเป็นหนึ่งนะครับ และดาวย้ายนะครับดาวย้ายเนี่ยหมอแมนพิจารณาอยู่สองดวงนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ พิจารณาอยู่สามดวงสามดวงอย่างนี้พิจารณาอยู่สามดวงประกอบไปด้วยดาวมฤตยูดาวจันทร์ดาวศุกร์ มฤตยูเนี่ยพิจารณานะครับ เพราะว่า ดาวมฤตยูมีการขยับ นิดหน่อยหนึ่งองศานะครับจากแปดองศาเป็นเก้าองศานะครับขยับองศาเดียว <laughs> ขยับองศาเดียวครับดาวมฤตยูนะครับขยับนะครับในวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมยี่สิบสองกรกฎาคมนะขยับเคลื่อนคือมฤตยูเนี่ยเขายกย้ายเขาอยู่ราศีหนึ่งเนี่ยเจ็ดปี แต่ในระหว่างที่อยู่ในราศีนั้นเนี่ยเขาก็มีการเคลื่อนตัวเล็กๆช้าๆนึกออกไหมอ่าเวลาที่จะย้ายเขาไม่ใช่ว่าหยุดนิ่งอยู่นานแล้วก็กระโดดเลยไม่ใช่เขาโคจรไปเรื่อยๆโคจรไปเรื่อยๆนะครับการโคจรของดาวมฤตยูเนี่ยในวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมเนี่ยโคจรหนึ่งองศา มีการขยับนะเห็นไหมเพราะนั้นนี่พิจารณาข้อแรกนะข้อสองนะครับมาพิจารณาดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์เนี่ยยกย้ายเนี่ยก็คือในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะถ้าจำไม่ผิดนะอ่าสามสิบเอ็ดกรกฎาคมดาวจันทร์เนี่ยย้ายราศีครับอ่าเดี๋ยวเช็คดูอีกสักทีนึงอ่าเพื่อความชัวร์นะครับ นะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะดาวจันทร์ยกย้ายตอนห้าทุ่มสิบสามนาทีนะครับคราวนี้เนี่ยย้ายมาอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข นะอุจจาภิมุขก็คือเป็นตำแหน่งที่ดีแหละนะเป็นความ สูงส่งนะครับเป็นชัยชนะนะครับที่ เป็นกลิ่นอายนะครับนะกลิ่นอายของความสูงส่งความความการมีชัยชนะอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นความหมายที่ดีนะครับ คราวนี้ก็พิจารณา อีกดวงหนึ่งนะครับก็คือดาวศุกร์ปรากฏว่าดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรยกย้ายในวันที่สองสิงหาคม ก็หลังจาก ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะฮะ คราวนี้ พิจารณาเนี่ยโอ้โหจะเอาตามหลักไหมอ่าดาวย้ายก่อนก่อนสลากออกนะครับหรือจะหลังสลากออกคราวที่แล้วเนี่ยนะดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายวันที่สิบหกกรกฎาคม แต่ย้ายสามทุ่มย้ายหลังสลากออกนะเออนะครับแต่เป็นไงฮะเลขมานะแล้วหมอแมนเลือกไปคือเป็นดาวอาทิตย์เลขมานะสองหนึ่งเห็นไหมอ่าเขาย้ายไปได้ตำแหน่งที่ดีนะครับ ดาวศุกร์เองเนี่ยตอนนี้เสวยราชาโชคอยู่ ย้ายไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอเดี๋ยวเขาจะย้ายเข้าราศีสิงห์เนี่ย ไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยนะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะไม่ได้ตำแหน่งอะไรนะเออก็เป็นการยกย้ายตามรอบวงปกตินะครับนะไม่ได้ตำแหน่งอะไร อันนี้เราก็พิจารณาต่อนะครับว่าแล้วดาวมฤตยูล่ะขยับนิดนึงนะครับ ดาวจันทร์เนี่ยยกย้าย ถ้าเกิดเป็นการยกย้ายแล้วไม่ได้ตำแหน่งอะไรสมมุตินะถ้ายกย้ายแล้วไม่ได้ตำแหน่งอะไร หมอแม่นอาจจะไม่ไม่นำมาพิจารณามากนักแต่ปรากฏว่านะครับดาวจันทร์นะครับมีการยกย้ายนะครับโดยปกติแล้วนะครับดาวจันทร์เนี่ยเขายกย้ายทุกๆสองวันครึ่งอยู่แล้วนะครับหมอแมนไม่ค่อยที่จะเอามาร่วมในการพิจารณาสักเท่าไหร่นะครับแต่ในรอบนี้นะครับการโคจรยกย้ายของเขาเนี่ยมันใกล้วันสลากออกมากๆก็คือวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมและตำแหน่งที่เขายกย้ายนะครับก็คือได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขด้วยนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์นะฮะที่มีซีนขึ้นมานะครับเหมือนคราวที่แล้วที่เขายกย้ายเนี่ยแล้วอยู่ในตำแหน่งนิดนะครับซึ่งหมอแม่บอกแล้วว่าไม่ว่าจะคุณภาพดาวจะเป็นยังไงนะครับจะดีหรือเสียนะครับแต่การยกย้ายเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีซีนนะฮะมีอิทธิพลนะครับมีความโดดเด่นในช่วงนั้นในกรณีนี้ก็คล้ายๆกันการยกย้ายเป็นอุจจาภิมุขนะครับก็ได้ผลดีนะแต่อาจจะไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่ามีซีนมีความโดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องดาวย้ายเนี่ยนะครับก็ขอให้น้ำหนักไปที่ดาวจันทร์เนี่ยที่มากที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดได้แก่ ห้าเจ็ดสองนะครับห้าเจ็ดสอง นี่คือชุดเลขยามนำโชคชุดหลักเลยนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะกลับนะที่จะนะกลับให้ได้ครบหกกลับนะครับอ่าก็จะได้หลายชุดนะห้าเจ็ดสอง ห้าสองเจ็ด สองเจ็ดห้า สองห้าเจ็ดนะครับห้าสองเจ็ด ห้าเจ็ดสองแล้วแต่นะครับจะชอบชุดไหนนะครับนะส่วนตัวหมอแมนเนี่ยก็ตัวที่จะชอบที่สุดก็คือสองห้าเจ็ดอันนี้รู้สึกชอบนะครับนะ ห้าเจ็ดสองก็ใช้ได้นะครับนะก็ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไปหาลอตเตอรี่กันเอานะในส่วนชุดแผง นะครับเลขห้าเนี่ยแผงเป็นสอง เลขเจ็ดแผงเป็นหนึ่งเลขสองก็แผงเป็นห้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆท่านนะฮะอาจจะชอบเลขเบิ้ลท่านสามารถที่จับเป็นเลขเบิ้ลได้เช่น ห้าเจ็ดห้า นะครับ ห้าหนึ่งห้า อย่างนี้นะ สองเจ็ดสอง นะ สองหนึ่งสอง อย่างเงี้ยครับ สามารถที่จับเป็นเลขเบิ้ลได้นะ เพื่อที่จะไปซื้อสามตัวเนาะนะครับลองพิจารณาดูนะครับ ศาสตร์ถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับ เป็นศาสตร์ที่หมอแมนคิดค้นประยุกต์ขึ้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอาจจะมีถูกผิดนะครับ แต่เท่าที่ผ่านมานะครับ ตามสถิติจะเข้าชัวร์ๆอย่างน้อยหนึ่งตัวแน่ๆนะครับ เข้าชัวร์ๆอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็หลายๆงวดนะ สามงวดที่ผ่านมาเนี่ยจะเข้างวดละสองตัวนะครับ ถ้าเห็นตัวเลขแล้วชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูนะครับ เอาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอแมนพลังเลขนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ